สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยายณีชนบทมาอีกแล้ว สวัสดีกันทุกคนเด้อ ในวันหยุดเด้อค่ะพี่น้อง ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะจ้า มาเบิ่งดู พีเพิ่นทำรถเมื่อวาน ไปถึงไหนแล้ว มาเบิ่งกันดู นี่ เสริมเห็นปะ เสริมขึ้น 2 นิ้ว <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็เอาออก ไปถึงไหนแล้วจ้ะช่างเอ้ยช่าง ช่างไฟฟ้ามาทำรถซะแล้ว <laughs> เอ้ย แดดจักว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย บ่เห็นมีแดดมีเดือดแล้วมื้อเนี่ย หายตอมแดดนะ เบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะพี่น้อง บรรยากาศรู้สึกว่าจะฝนฟ้าหรือยังไงเชียงรายเนาะ เห็นเนาะ ครึมๆ ค่ำๆ เนาะ อันนี้กล้วยไข่เด้อเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งได้กินอยู่ นี่เรียบร้อยแล้วรถ ช่างสยาง เนี่ย ทำเสริมขึ้นมาพี่น้อง เสริม โอ้ เอากันหนักคือกันนะเมื่อวานเนี่ย <laughs> ต้องโยงขึ้นพุ้นนะ <laughs> ต้องเสริมเข้ามาอีกนี่ อันนี้ข้างนี้เข้าแล้ว ทีนี้เดี๋ยวก็ขัดเด้อพี่น้อง ขัด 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 ขัดออกที่มันค่ำนะ เฮาขัดออก มันก็จะข่วนมั่งนิดหน่อย ธรรมดา ธรรมดา ทำรถเนาะ ข่วนนิดหน่อย โอ้ เมื่อยเลยเมื่อวานเนี่ย <laughs> กว่าจะเข้าที่ คนทำก็งอม <laughs> เห็นนะ สองทาง มันก็จะมีบางข่วนนิดหน่อย ข่วนนิดหน่อย เดี๋ยวเฮาขัดเอา ขัดเอา บ่เป็นหยัง ถลอกนิดหน่อยก็จะขัดเอา บ่ยาก รถเนาะ ก็ถึงว่ารถ รถไง ก็ถึงว่ารถ รถ มีรถมันก็ต้องรถ รถบ่ล่ะ ธรรมดา <laughs> รถ รถ ถึงว่ารถ รถนะ มันบ่เสร็จเด้ มันบ่เสร็จ มันบ่เสร็จ ยังบ่เสร็จ ยังบ่เสร็จ จะทำให้เสร็จ เบิ่งเด้อบรรยากาศเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย คักขนาด ยามเช้านะคะ สวัสดีวันหยุดกันทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนเด้อ หายโรคหายภัย หายเจ็บหายป่วยกันเนาะ น้ำท่วมก็เป็นตาสงสาร ขอให้สู้ๆ กันนะจ๊ะ คน